สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาเที่ยวนะคะ อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรตินะคะ มีบัว หลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ มีสีม่วง สีขาว สีชมพูก็มีนะคะ มีสีขาวนะคะ อุทยานบัวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเยี่ยมชมได้นะคะ มาเที่ยวได้นะคะ ใกล้ๆตัวเมืองสกลนครค่ะ ไม่ไกลไม่ไกล สีนี้ก็สวยมาก สีออกเหลืองๆ นี่สีม่วงๆมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ สีสดมาก สวยมากค่ะ ดูใกล้ๆ สีออกส้มๆนะคะ นี่จะออกเหลืองๆ โซนนี้จะออกสีชมพูนะคะ สวยงามมากค่ะ โอ้ยต้องมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อธิบายบ่ถูกมันงามอีหลีค่ะ สีมันน่ะแหมสีชมพูแบบ สีโอรส สีโอรสค่ะ สีโอรส สีโอรส เยอะมากค่ะพี่น้อง เอ่ยชื่อได้ไม่ครบค่ะ ต้องมาดูเองนะคะ มีสีเหลืองสี โอรสสีออกชมพูหน่อย โอ้งามงามงาม นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวนะคะ บึ้งเนี่ยฟังนี่นะงามงาม นี่ไหม สีนี่งามเถอะ แอดมาทำธุระที่สกลนะคะ น้องจีนไม่ได้มาด้วยนะคะ วันนี้ ก็เลยถือโอกาสแวะ ชม อันนี้ก็สวย โอ้ยสีนี่ม่วง งามแต่ พี่น้องเอ้ย งามคักงามคัก สีม่วงเข้ม แดดกำลังจ้า อุทยานบัวค่ะ ถ้าตอนเย็นๆเนี่ยค่ะบรรยากาศดีมาก ตอนนี้คือบ่ายโมงนะคะ ก็จะแดดร้อนนิดนึง ซื้อยากยากอ่านยากแต่ซื้อเพิ่นก็ได้พูดนะ มองไกลๆจะสวยมาก อันนี้สียังอันนี้ สีเหลืองๆโอ้งามงาม งามมากค่ะพี่น้อง ต้องมาดูเองนะคะ มาเที่ยวนะคะ พูดแล้วค่ะพี่น้องแมนเบิร์ดบัวอุ้ยมุมนี้สวยมาก สีโอรส สวยมาก แล้วก็สีออกเหลืองๆเนาะ จะมีป้ายแนะนำอยู่นะคะ แต่ละสายพันธุ์แต่ละดอกแต่ละสีเนาะ ไว้นะคะ ด้านข้างนะคะ สีชมพู สีม่วงอู้อันนี้เป็นไว้ในกระถางก็งามเนาะมึงเนี่ยใบมันงามงาม ก็สะอาด อันนี้สีขาวแล้วก็มีอันนี้พร้อมไหม เป็นลายเผือกๆเนาะ พี่น้อง ลูกงามงามงามวันนี้ได้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ดอกตูมมัน อันนี้ยังไม่มีดอก งาม อยากได้ไปไว้เฮือนเด้เนาะจักกระถางหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาปลานี่น้อยลงไป โอ้อันนี้ปลาดอกกุหลาบ ดอกใหญ่แบบนี้เนาะ นู่นแหละค่ะสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ อันนี้ดูแบบใกล้ชิดเลย